ภาพความสงบและความสวยงามของด่านชายแดนบ้านฮวกแห่งนี้ กำลังจะเป็นที่รู้จักผ่านสายตาของนักท่องเที่ยวในไม่ช้า เมื่อจังหวัดพะเยาเตรียมขออนุมัติงบประมาณกว่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาท เพื่อพัฒนาให้ที่นี่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของภาคเหนือ ในด้านการท่องเที่ยวและการค้าขายตามแนวชายแดนไทยลาวในอีก สาม ปีข้างหน้า ด่านชายแดนบ้านฮวกที่กล่าวถึงนี้ มีชื่อเป็นทางการว่าจุดผ่อนปรนชั่วคราวกิ่วหกซึ่งเดิมเป็นเพียงเส้นทางการค้าระหว่างจังหวัดพะเยา และแขวงชัยบุรี สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองพะเยา หนึ่งร้อยสอง กิโลเมตร ภูมิประเทศตั้งอยู่ในร่องเขา ทำให้การเดินทางเข้าออกสะดวก สามารถเชื่อมต่อกับถนนสาย อาร์ สาม เอ ที่จะเชื่อมโยงไทย ลาว พม่า และจีนได้ในอีก สี่ ปีข้างหน้า ทั้งนี้จังหวัดพะเยาจึงมีโครงการพัฒนาจุดผ่อนปรนกิ่วหก ซึ่งจะขออนุมัติงบประมาณกว่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาทจากภาครัฐ เพื่อยกระดับให้เป็นเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ตามแนวชายแดน เพราะมีภูมิทัศน์ที่สวยงาม และจะเปิดให้เป็นจุดผ่านแดนถาวรกิ่วหก เพื่อขยายการค้าการลงทุนด้านสินค้าเกษตรของจังหวัดพะเยา เช่นยางพารา ข้าวหอมมะลิ พืชไร่และพืชสวน โดยจะใช้เวลาดำเนินโครงการกว่า สาม ปีแบ่งการพัฒนาเป็น สี่ ส่วนคือ หนึ่ง การเร่งผลักดันในระดับนโยบาย สอง การก่อสร้างอาคารด่านชายแดนและจุดขนถ่ายสินค้า สาม การพัฒนาโครงการระบบพื้นฐาน สี่ การปรับปรุงภูมิทัศน์และพัฒนาชุมชน
คือคือผมมั่นใจนะในส่วนนี้เรื่องของต่างประเทศทั้งหมดเนี่ย เขาก็ให้ให้ความสำคัญกับพะเยาและเชียงรายนะเพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจเพราะว่านักธุรกิจจีนหลายท่านก็เดินทางหลายบริษัท นะพยายามจะมาขอร่วมทุนในขณะนี้กับทางจังหวัดพะเยาของเรา และที่เร็วๆจะเกิดขึ้นก็คือโครงการที่เราจะเปิดเป็นบ้านพี่เมืองน้องกับเมืองชิงเต่านะฮะทางประเทศจีนนะก็จะมีการบันทึกความเข้าใจความร่วมมือกัน
จังหวัดพะเยาตั้งเป้าหมายการค้าตามแนวชายแดนแห่งนี้จะเพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าสิบ คิดเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท มีประชาชนเดินทางเข้าออกเพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบ คิดเป็นจำนวนผู้เดินทางทั้งหมด สามหมื่น คนต่อปี โดยประมาณการจากการค้าบริเวณจุดผ่อนปรน และพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวตามแนวชายแดนในภาคเหนือ ซึ่งจะช่วยเพิ่มรายได้ของประชาชนในพื้นที่ภายในระยะเวลา ห้า ปี การพัฒนาเป็นจุดผ่านแดนถาวรกิ่วหกครั้งนี้ จะเป็นโอกาสสำคัญของจังหวัดพะเยาในการพัฒนาด้านการเกษตร เช่นการตั้งเป้าหมายที่จะเป็นศูนย์กลางการค้ายางพาราแห่งล้านนาในอีก ห้า ปีข้างหน้า รวมทั้งการเป็นช่องทางเสริมสร้างความแข็งแกร่งของไทย ในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อีกด้วย